สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกคน สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ สวัสดีค่ะ พี่นีก็ผมยังเปียกอยู่นะคะ ออกจากแช่อ่างน้ำมานะคะทุกคน พี่นีก็ <laughs> พุงยังอยู่นะคะทุกคน อันนี้พี่นีจะมารีวิวการนวดขาเนาะ ทำยังไงที่ว่ามันจะขานะคะ เส้นเลือดขอดนะคะทุกคน พี่นีก็จะมารีวิวเรื่องของเส้นเลือดขอดที่ขานะคะทุกคน เพราะว่าพี่นีตอนสมัยก่อนนู้นเนาะทำงานร้านอาหารเยอะนะก็มันจะไม่ค่อยได้นั่งเลยนะคะทุกคน คือว่าทำงานยืนนะคะ ยืน เราก็จะยืนมากนะคะทุกคน <laughs> พอยืนมากนะคะมันก็ตามขานี่ค่ะเราจะปวดสะโพกนะคะทุกคน อันนี้อย่าไปมองหุ่นเท่าไหร่นะคะ มันยังอ้วนอยู่นะคะทุกคน แค่จะมารีวิวเนาะก็จะใส่กางเกงขายาวนะคะ มันก็จะไม่เห็นนะคะ เราจะปวดนะคะ เส้นสะโพกนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะยืนมากเราก็จะปวดนะคะ ทุกคนพี่นีก็จะมารีวิวนะคะ รีวิวอาจจะช่วยเหลือได้เนาะไม่ใช่ผู้รู้นะคะ ได้มาอย่างบังเอิญนะคะ ทุกคนเพราะว่าพี่นีไปเรียนนวดมาเนาะพี่นีไปเรียนนวดมา <laughs> 6-7วิชานะคะว่าเราเรียนนะตอนนั้นพี่นีปีพศ2012หรือ13นะคะทุกคนพี่นีไปความเหงาเนาะพี่นีก็อยากจะไปหาอะไรทำเนาะเพราะว่าเราทำงานอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหมก็คิดว่าการอยู่ต่างประเทศเนาะเราเหงาเนาะเราผมยังเปียกนะคะพอเราเหงานะคะทุกคนเราเหงาเราก็อยากหาอะไรทำนะคะทุกคนอยากหาอะไรทำก็พี่นีไปเที่ยวบนเรือสำราญเนาะแล้วเขาก็จะมีการแถมนะคะมีคอร์สให้เรานวดหน้านวดตัวนวดน้ำมันนวดอะไรนะคะทุกคนคือนวดคู่นะคะพี่นีก็เป็นคนชอบให้คนนวดนะคะทุกคนพี่นีชอบมากนะการที่ว่าให้คนมานวดเราเนาะแล้วพอเสร็จไปที่เรือสำราญเรามันก็จะมีวันที่ก็ว่าเราจองนวดเนาะจองนวดพี่คือเรานวดกันเองนะคะทุกคนพี่นีนวดนวดรัก9 ปีรัก9 ปีเขาก็นวดให้พี่นีนะผัดกันคนละ10 นาทีนะคะทุกคน <laughs> ผัดกันนะคะคนละ15 นาทีแล้วตอนนี้พี่นีก็ มาได้คิดเนาะได้คิดแล้วมีการแล้วเขาก็พี่นีก็จองเนาะจองทำสปาหน้าเนาะ มันรู้สึกว่ามันสบายนะคะพี่นีก็กะว่าพี่นี จะแค่ไปเรียนนะคะเรียน นวด หน้านะคะ นวดหน้าแล้วก็ทำผิวเนาะสปาผิวนะคะ แต่นี้เผอิญมันครูเขาไม่สบายนะพี่นีก็คิดว่าพี่นีก็คงจะเคยเล่านะคะทุกคนครูเขาไม่สบายพี่นีก็เลย เขาก็ให้พี่นีทำคอร์สนวดน้ำมันเนาะนวดอโรมานะคะทุกคนพี่นี ก็ไปเรียนนวดเนาะอโรมาก็ตกลงนะคะ มันก็เรียนยากเนาะตอนนี้การเราเรียนเราก็จะต้องกลับมาหาคนที่บ้านนวดนะคะทุกคน จับใครนวดใครก็ไม่ให้พี่นีนวดเนาะนี่การเราเรียนนะคะทุกคนเราก็ต้องนวดตัวเองเนาะเราก็ หลับตานะเพราะว่าเราจะเอาท่านะคะการไปเรียนนวดทุกคนที่เป็นหมอก็คงจะรู้นะเราจะเอาท่านะคะพี่นีก็เลย แล้วตอนนี้ พี่นีก็เรียน จบคอร์สนู้นคอร์สนี้แล้วตอนนี้พี่นีเรียนนวดเท้าด้วยนะคะทุกคนเนี่ยเรียนนวดกดจุดเท้าด้วย ได้มาหมดนะคะทั้งสปาหน้าสปาทัวถ้าเราเรียนนวดน้ำมันมาแล้วนะทุกคน เรียนอโรมามาแล้วเราจะมีหลักนะคะหลักนี่การที่เราเรียนนะคะเรียน แล้วตอนนี้เรากลับมาที่นี่พี่นีก็เห่อนะคะทุกคนเห่อไม่รู้ว่าเราจะไปจับใครนวดนะไปจับใครนวดเขาไม่นวดเพราะว่าเรายังงงนะคะทุกคนเรายังงงกับการ ท่านะคะเพราะเราเรียนมาถึงเนี่ยเรา ถ้าเราไม่มาทดลองคนใกล้ตัวทำกันเองนะคะทุกคนเราก็จะ งงนะคะงงนะคะเกิดเราเรียนมาปุ๊บเราเอามาใช้เลยไม่ได้นะคะเราก็จะต้องหาเนาะพี่นีก็ไปจับ พี่น้องของรัก9 ปีเนาะ จับพี่น้องของรัก9 ปี มา นวดเท้านวดอะไรเขาก็รำคาญเนาะก็เรามัวแต่นั่งเอาท่าเนาะมัวแต่ว่าท่าหนึ่งท่าอะไรเงี้ยท่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่าเขาก็รำคาญนะการนวดเท้าพี่นีไม่มีใครให้นวดนะคะทุกคน พี่นีก็เลยมานั่งนวดตัวเองนะ การนวดเท้าเนาะ อันนี้ พี่นีก็นวดแขนนะนวดตีนะตีต้นคอเนาะคือว่าเรานั่งไม่เมื่อยเราได้ของเรามาเองนะคะก็ทางโรงเรียนเขาไม่ได้สอนเราเนาะเขาก็สอนแค่ อะไรนะการนวดหน้าเนาะเขาอันนี้พี่นีมาได้เองนะคะพี่นีก็นั่งคิดนะคะนั่งคิดใจลอยๆคิดไปคิดมาพี่นีก็นั่ง นั่งรูดจนเพราะว่าพี่นีจะเป็นเส้นเลือดขอดเยอะนะคะ ตามคอนะคะ มันจะเป็นเส้นนะคะ มันจะเส้นขึ้นสมองเลยนะคะ ทุกคน พี่นีก็นั่งคิดเนาะจะไปหาจับใครมานวดเนาะ <laughs> อยากนวด <laughs> อยากได้มีคนมาให้นวดนะคะว่านวดฟรีนวดอะไรไม่เอาเงินเขาเขาไม่มากัน พี่นีก็มานั่งนวดตัวเองนะเส้นเลือดขอดนะคะทุกคน แถวเนี้ยมันจะเพราะพี่นีเส้นเลือดตีบนะคะพี่นีจะตีนะคะทุกคนตีเส้นนะมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะเส้นใหญ่ๆเห็นไหมคะ เพราะว่า เรานั่งเราก็จะตีนะคะ ตามต้นคอนะ อันนี้เดี๋ยวเราพี่นีจะไปเอาโต๊ะมานะคะแล้วเราก็จะมา ว่าการที่พี่นี นวดคนอื่นไม่ได้นะคะ เราพี่นีทำยังไงได้วิธีนวดเส้นเลือดขอดกับ สะโพกนะคะ สะโพกของเรานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาคุย พี่นีก็เอาโต๊ะมาที่มันแคบนะคะทุกคน ตรงนั้นมันก็จะพี่นีก็ตากผ้าเนาะ ตากผ้าไว้ <laughs> เวทีก็จะน้อยนะคะทุกคน อันนี้พี่นีก็ โอ้ย พี่นีก็ใช้ครีมนะแต่พี่นีจะไม่เอาออกมานะคะ เพราะว่า พี่นีไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้เขานะท้องก็อย่าเพิ่งไปมองนะคะเดี๋ยวยังเพิ่งลุกขึ้นมานะคะ พี่นีนะคะ พี่นีก็นั่งนวดตัวเองนะคะ ก็ใช้ ครีมอะค่ะครีมทาผิวนะคะ ทุกคน ทาผิวเนาะแต่ก่อนนี้พี่นีจะเป็นเส้นขาเนาะเยอะมากนะคะ อันนี้ไม่อุบาทนะคะ เราแค่มารีวิวนะคะ ทุกคน พี่นีก็จะถูของพี่นีนะคะ ทุกคน ถูตามเส้นนะคะ ถูของพี่นีไปเรื่อยๆนะการ เบาๆนะคะเหมือนกับเรานวดตายของเราไปเรื่อยๆนะคะ พี่นีก็จะนวดไปเรื่อยๆเนาะ นวดขานวดอะไรกับครีมเนาะแล้วก็น้ำมัน ผ่อนคลายเนาะเพราะพี่นี เรียนนวดจบพี่นีก็ ซื้อน้ำมันเหมามาเป็นกะลอนเป็นสั่งมานะคะเป็นกะลอนใหญ่ ๆ เลยนะคะเราก็นวดของเราไปนะให้ขาเรา แต่ตอนนี้พี่นีมาเจอนะคะ เจอนะคะ ทุกคนเราจะทำยังไงนะ ทำยังไงให้เห็นนะคะ ทุกคนเห็นไหมเส้นเลือดขอดพี่นีไม่ค่อยมีนะอันนี้พี่นีก็ห่างหายจากการดูแลตัวเองนะคะ ทุกคน ห่างหายเยอะมากนะคะ เรา จะรีวิวยังไงเรา นวด เบาๆนะคะ ตีนะคะ ตีตามเส้นนะคะ เบาๆนะคะ ทุกคนคงจะเห็นไม่ชัดเนาะ แล้ว พี่นีจะเอากล้องมาส่งเนาะหรือยังไงอย่าบอกวิธีกัน <laughs> แถวนี้มันจะตึงนะคะทุกคน แถวนี้มันจะตึงนะคะ นี่นะคะทุกคน เนี่ยแถวเนี้ยผู้หญิงเขาจะมีปัญหานะคะตามเส้นเลือดขอดนะคะทุกคน ตามเส้นเลือดขอดอันนี้พี่นีมายืนรีวิวเฉยๆนะ ทางที่ดีเรานั่งนะคะทุกคนเรานั่งตามสบายหรือว่าเรานอนเนาะ เรานอนนะคะทุกคนถ้ามีคนนวดให้ยิ่งสบายนะคะเราตีเส้นนะคะตีนะคะตีเบาๆนะคะอย่าไปกดนะคะเส้นเลือด ฝอยแตกได้นะคะทุกคนพี่นีจะทำยังไงที่จะรีวิวได้เนาะ เอาไกลๆเนาะเอาไกลๆเอาไกลๆนะทุกคน เพราะว่าเส้นเลือดขอดเราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน เราก็ตีตีนะคะตีเบาๆนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นีจะเอากล้องมา ทำยังไง no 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 <laughs> จะนั่งก็ไม่ได้นะคะกล้องมัน จับไม่ได้นะ คือ เราตีเส้นนะเราลองสมมุตินะคะทุกคน เนี่ยพี่นีก็จะมีเส้นเขียวๆแบบนี้นะทุกคน เส้นเขียวๆเนี่ยมันยังมีอยู่นะคะเพราะพี่นีไม่ได้ ทำตัวเองนานมากนะคะทุกคนนานมากๆเลยนะทุกคน เราก็ตีนะเพราะว่าเราจะมีเส้นเลือดขอดอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่นี จะเอากล้องลงเนาะจะฉายให้ดูนะคะทุกคน <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน ผู้หญิงเราเนาะจะมีเส้นเลือดขอดนะคะทุกคนเห็นไหมคะ แถวนี้นะทุกคน โอ้ยถ้าเรานอนเราจะเห็นได้ชัดเนาะ ถ้าเรานอนเราก็จะเห็นได้ชัดเนาะทำยังไงก็ทำไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโป๊นะคะมันไม่ได้โป๊นะ เนี่ยทุกคนเส้นเลือดขอดแต่ก่อนนี้พี่นี่ เป็น เขียวเต็มเลยนะคะทุกคนแถวนี้นะคะ จะเต็มมากนะพี่นีนั่ง นวดอย่างเงี้ยเนาะเพราะมันเมื่อยเนาะพี่นีก็นั่งแกะของพี่นีไปอย่างเงี้ยมือนะคะนิ้วมือเราก็ทำเหมือนใยแมงมุมนะคะทำรูดนะเราเมื่อยเราก็เปลี่ยนของเราไปเรื่อยๆนะคะทุกคน คือเรานั่งนะคะนั่ง ทำเหมือนใยแมงมุมนะคะทุกคน ทำแล้วตีนะเราเห็นเส้นนะเราก็ใช้นิ้วโป้ของเราเนาะ สะกิดนะกับนิ้วชี้นะแล้วแต่เรา เมื่อยหรือเราถนัดนะเราก็นั่งแกะของเรานะคะ น้ำมันผ่อนคลายก็ได้นะแล้วเราก็จะใช้นิ้วนะ ถ้าสมมติ เราเขาคุกเขานะคะดีแล้วเราก็ค่อยๆนะคะค่อยๆเอานิ้วอะลงไปนะมันจะมีความรู้สึกก็มีแรงนะคะทุกคน เส้น เลือดเราเห็นเส้นเลือดฝอยๆแล้วก็ เน้นนะคะทุกคนเราก็เน้นของเราไปเรื่อยๆนะ เน้นแบบใยแมลงมุมนะคะตีเหมือนใยแมลงมุมนะคะทุกคน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะอันนี้พี่นีไม่ได้ทำนานแล้วเนาะเพราะว่า หลายปีแล้วนะคะทุกคนพอเรามา ลุกขึ้นมาพี่นีก็จะมาเห็นนะคะพอเราตีแล้วนะเส้นมันจะขึ้นเขียวๆนะคะทุกคน คือว่า เลือดมันจะขยายตัวนะคะทุกคนเลือดเขากำลังเขาขยายตัวนะคะอย่าไปตกใจนะคะเนี่ย โอ้ยทำยังไงเนาะเราจะให้เห็นเนี่ยพี่นีเห็นนะคะเห็น เส้นตรงนี้นะมันจะคันๆมันๆนะคะทุกคน มันจะคันๆมันๆนะตอนเราตีนะโอ้ย นะคะเนี่ยมันจะชอบอยู่ตรงใต้ไอ้นี่นะคือเราเปิดลมปราณนะคะทุกคนอันนี้พิษความคิดของพี่นีเนาะเราก็ลูดของเราตามเส้นเราก็ ให้มันสบายนะคะทุกคน มันสบายนะแล้ว เราก็ทำเนาะมันรีวิวไม่ดีนะคะทุกคนเราเตียงนวดเราไม่มีเราก็เอาครีมนะคะ การนวดอันนี้อย่าไปกดนะคะทุกคน อย่าไปกดมากนะแต่กดเบาๆถ้าไม่กดเส้นมันก็จะไม่ มันแล้วก็กดตามน้ำหนักของเรานะคะทุกคน เพราะว่า เนาะการ นวดนะคะนวด เส้น เซลลูไลท์นะคะทุกคนเส้นเลือดขอดนะคะ พี่นีก็เริ่มมาอีกแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเห็นไหมพอเรามามันจะเขียวๆนะไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะเราก็ค่อยๆสะกิดสะเกาเนาะแล้วมันก็จะกึกกึกกึกแก๊กนะคะเราก็ เอานิ้วของเราจิ้มลงไปนะเอาลงนะคะ ลงตามน้ำหนักเราก็จะคันๆนะคะทุกคนคันๆมันๆนะคะ แล้วเราก็ ทำทุกวันนะคะทำทุกวันนะคะเพราะพี่นีเหอะพี่นีทำทุกวันแล้วการพี่นีทำทุกวันนะคะทุกคน พี่นีมาสังเกตนะคะว่า ว่าขาของเรานะคะ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้มันเหมือนก็มันมีสีสันขึ้นมานะคะ ทุกคนแล้วก็เส้นเลือดขอดมันก็จะหายนะคะ ทุกคนแต่เราก็ทำตึงๆนะคะ ทุกคนแล้วตรงขาเนี่ยค่ะมันแล้วการที่เราปวดสะโพกเนาะ พี่นีจะชอบ <laughs> จะเอาขานะคะทุกคนดันนะคะ ดันนวดตัวเองเนาะดันนวดตัวเองแล้วก็สะโพกนะคะสะโพกพี่นีก็จะเข้า นวดตัวเองนะคะนวดตัวเองนะคะนวด เขา ตามรอยร่องเนาะ ก็ มันก็ไม่สบายเหมือนว่ามีคนมานวดให้เนาะแต่เรานวดตัวเองนะแล้วตรงนี้นะคะที่ชอบปวดหลังมันทุกคนนะคะปวดหลังนี่ค่ะเก่าก็ นวดของเราไปนะคะ นวดมันจะเป็นปุ่มๆนะคะมันเหมือนกระดูกนะถ้าเราปล่อยให้ปวดมากๆนะทุกคนเรา ก็จะนวดนะคะ พี่นีก็ ปวดสะโพกเนาะ พี่นีก็จะเอาขานะคะ ขาดันเอานะทุกคน โอ้ย ปวดไอ้นี่เนาะ พี่นีก็จะ โยกโยกเอาเนาะ แล้วก็เวลานอนนะคะ เรานอนไฟห้างนะคะ พี่นีก็จะดึงนะคะ ดึงเอานะคะทุกคน มันก็ จะช่วยเนาะไม่มากก็น้อยนะคะทุกคน คือว่าเราไม่มีหมอนวดนะคะ คือนอนนะคะ นอนไฟห้างแล้วเราก็ ดึงเอานะแล้วก็ ถูเอานะคะทุกคน <laughs> โอ้ยรีวิวไม่ดีเลยวันนี้ ไม่ได้อย่างใจคิดนะคะทุกคน แต่พุงนี่ ไม่รู้นะมันลงมาได้ขนาดนี้พี่นี้ก็บุญแล้วนะคะ ปกตินะมันขึ้นมานะคะ ขึ้นมาถึงข้างหน้าเลยนะทุกคน ปกตินะคะ ขึ้นพุงนะคะพุงขึ้นมาเยอะมากนะคะ ตอนนี้ ออกหน้านะคะเวลาเดินเนี่ยพี่นี่จะเดินเนี่ยออกหน้าเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เราก็เสกไม่ได้ อันนี้ก็คือการเส้นเลือดขอดนะคะ เราก็นวดนะคะ นวดเบาๆนะคะเค้งๆ เพราะอย่าไปกดนะกดแล้วเส้นเลือดแตกนะแต่เพียงแต่เราลงน้ำหนักตามพอดีนะคะ นวดไตของเราไปเรื่อยๆสะกิดนะคะทุกคนสะกิดเส้นเลือดนะให้เส้นให้ลมมันเดินนะคะให้เส้นเลือดเดินให้เส้น เส้นมันขอดนะคะ มันขยายพอเลือดมันเดิน แล้วเดี๋ยว สีเขียวๆนะคะ เดี๋ยวก็จะกลายเป็นแดงนะคะเพราะว่า <coughs> เส้นเลือดเขาเดินนะคะทุกคน <coughs> หิวน้ำ เอ้ยเอาแค่นี้เนาะ เออ ก็แค่บอกคร่าวๆเนาะพี่นีก็คิดว่าทุกคนคงจะรู้เนาะเออ ว่าอย่างไงนะ คือการเส้นเลือดขอดเนี่ย เห็นเพื่อนฝรั่งนะคะ ทุกคน เขาไปจี้เนาะจี้มันก็กลับมา เพราะว่ามันเป็นเลือดเส้นเลือดของเรานะมันเป็นเส้นเลือดเลื่อนลมนะคะเออเมื่อทางเดินมันเดินไม่สะดวก เลือดลมมันเดินไม่สะดวก มันก็เลยกลายเป็นเส้นเลือดขอดนะคะ ทุกคนบางทีพี่นีก็จะเห็นอยู่บ่อยๆเนาะแม้กระทั่งคนที่เขาเล่นกีฬาเล่นอะไรเราก็จะเห็นนะบางทีเส้นเลือดฝอยแตกนะคะ ทุกคนพี่นีไม่ได้ไปศึกษาอะไรหรอกค่ะคือว่ามาบังเอิญนะคะบังเอิญนะคะบังเอิญได้มาโดยการที่เราหาคน แต่พี่นีหาหุ่นไม่ได้นะคะก็พูดไปนะจับใครมานวดเขาไม่นวด แล้วตอนนี้ ก็พอพี่นีทำของพี่นีดีนะก็หลายเดือนนะ2-3 เดือนเนาะก็นั่งนวดของพี่นีไป ก็รู้สึกว่า เออ เส้นใหญ่ๆเขียวๆเส้นฝอยๆมันไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนมันไม่ค่อยมีแล้วทุกคนดูนะ มันไม่ค่อยมี แต่ถ้าเราไม่ทำมันก็จะกลับมานะ เพราะเรามีอายุแล้ว พี่นีก็เลยทำให้ <laughs> แม่ของไปส่งลูกที่โรงเรียนนะไปส่งเลโอที่โรงเรียน แล้วก็ไปได้คุยกับแม่ๆเนาะเขาก็บอกโอ้ยเขาปวดตรงนี้ปวดตรงนั้นเขาปวดหลังเขาเดี้ยงนะมันปูดนะมันพอมันปูดแล้วมันจะถ้าเราปวดสะบักเนาะมันไม่เดินมากๆ มันก็จะมาอุดตันตรงอีนี่เรานะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นลูกๆเนาะการเป็นลูกๆพี่นีก็เขี่ยทำให้เขานะค่อยๆเขี่ยนะเขี่ยตั้งแต่ต้นท้ายทอยนะลงไปนะคะ แล้วก็ไปเขี่ยเขี่ยนะก็ให้มันเดินหน่อยนะคะทุกคนคลายผ่อนคลายคือว่าทำแบบใจเย็นเนาะเขาก็ดีนะคะไอ้ปูดๆที่มันไปกั้นนะมันก็ลูกจากลูกใหญ่ๆมันก็หายนะคะ เพราะว่าใช้เวลาเนาะใช้เวลาพี่นีก็สนุกไปเลยนะคะ มีคนให้เล่นนะคะก็เหมือนเรานั่งนะคะ เหมือนกับแขนขาเราไม่มีแรงนะคะ เราก็กดจุดนะนวดนะคะ แถวแถวนี้นะคะ ให้มัน เพราะพี่นีจะชานะคะ ชามากๆ คือพี่นีก็นั่งนวดตัวเอง แต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันยากนะคะ การที่เรานวดคลายนะ นวดน้ำมันนะ นวดตีเส้นคลายข้างหลังนี่นะ มันพี่นีจะนวดยากเนาะ นวดตัวเองไม่ได้นะคะ ทุกคน มันก็จะอึดๆอัดๆนะ เพราะเส้นสะบักเราจมนะคะ ทุกคน แล้วพี่นีเป็นโรคเส้นสมองตีบนะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องเคล้าของเราบ่อยๆนะ มันเอาอะไรร้อนๆมาประคบอะไรอย่างเงี้ยนะ พี่นีก็ทำเดี๋ยวแป๊บเดียวสักพักมันดี เดี๋ยวมันก็กลับมานะ เพราะมันเป็นนะ มันเป็น คือการที่เรานวดเนาะ นวดแกะสะบักเนี่ยมันจะช่วยผ่อนเบาๆไปนะทุกคน การที่พี่นีจะง่วงนอนบ่อยเพราะเส้นมันตีบนะ มันตีบสมอง พี่นีก็มานั่งนวดของตัวเองนะคะ นั่ง นั่ง <laughs> คือเราคิดอะไรไปเราก็นวดของเราไปแล้วมันพอสักพักหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยว เพราะว่าพี่นีออกกำลังไปแล้วเนาะตอนเช้าเนาะ ไม่ได้ทำคอนเทนต์นะ ออกกำลังเสร็จพี่นีก็ไปอาบน้ำแช่อ่างนะคะทุกคน โอ้ สบายเลยนะคะทุกคน ก็เลยคิดว่ามาทำรีวิวหน่อยนะคะทุกคน <laughs> ทำยังไง วันหน้านะคะทุกคน ถ้าทุกคนสนใจนะ พี่นีจะหาคนนะคะ คนมานอนนะคะ มานอน แล้วก็พี่นีจะถ่ายทำไปด้วยนะ ถ้าเขายอมนะ แล้วพี่นีก็จะนวดให้ดูเนาะ แต่พี่นีคิดว่าทุกคนคงรู้นะคะว่าคงรู้นะ เพราะพี่นีไม่ได้มาอวดรู้นะคะ เผื่อคลิปนี้เผื่อจะได้นะคะ ได้มีประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ